This is a YouTube channel to help you understand physics. Remember that anyone can learn physics.
สวัสดีครับ ผม Sura Wuttiprom และคุณกำลังชม เรียนฟิสิกส์กับอสร นักศึกษาครับ worksheet ที่ 11 เรื่องแหล่งสนามแม่เหล็กนี้มีอยู่ 2 หน้า ซึ่งผมได้ทำวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มันกระจัดกระจายกันอยู่ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็เลยรวบรวมวิดีโอมาให้พวกเรา เราสามารถที่จะกดลิงก์ตามที่ปรากฏในวิดีโอนี้ เมื่อดูครบทุกวิดีโอแล้ว เราก็กลับไปจด worksheet ที่ 11 ของตัวเองให้ครบเพื่อให้มีงานส่งผม กดดูทุกๆคลิปวิดีโอที่ปรากฏในคลิปนี้ เราก็จะสามารถจด worksheet ที่ 11 ได้อย่างสมบูรณ์